Burn them, burn them, burn them. We burn them, we burn them, we burn them. Hot, yo, yes, we burn them. Flat, yo, yes, we burn them. Burn them, burn them, burn them. We burn them, we burn them, we burn them. Hot, yo, hey, never gonna stop, never run from them. In a life, man, a rebel, we burn out the devil.
โชว์ไลฟ์ทีวีวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศงานแถลงข่าวที่สถานีโทรทัศน์ไทยวิชั่นชาแนลร่วมกับโรงเรียนบ้านสร้างดาวนะครับเปิดโอกาสดีๆให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากเป็นดารา คุณผู้ชมทางบ้านคนไหนนะครับสนใจอยากจะมีอาชีพนักแสดงมาเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัวนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่สถานีโทรทัศน์ไทยวิชั่นชาแนลแห่งนี้คุณมีโอกาสจะเป็นดาราอย่างมืออาชีพแล้วครับ
สวัสดีครับ รายการโชว์ไลฟ์ทีวีครับ ตอนนี้ผมจะพาคุณไปชมกับโครงการบ้านสร้างดาวนะครับ เปิดตัวใหม่นะครับ ถ้าบรรยากาศจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับงานแถลงข่าวในวันนี้ก็มีทั้งศิลปินดาราผู้ผลิตเข้ามาแสดงความยินดีกับทางสถานีโทรทัศน์ไทยวิชั่นชาแนลนะครับที่ได้เปิดโครงการดีๆเปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมนะครับที่อยากเป็นดาวได้มีโอกาสเข้ามาเป็นดาวจริงๆครับคุณผู้ชม
ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะก็น้องเดียชลิดาค่ะกับ
น้องเรสุชาวลีค่ะ
ก็เจ้าของอัลบั้มชุดหนูรักป๊าป๊ามามะอัลบั้มชุดสอนน้องอ่านหนังสือค่ะและอัลบั้มชุดล่าสุดเบอร์โทรคนพิเศษค่ะ
โอเคครับน้องถือไม้ไปเลย
แหมครับน้องเกมอาศัยตัวโตเลยไปเรียกพี่เขาว่าน้องเลยซะงั้นนะฮะจริงๆแล้วน้องเกมอายุน้อยกว่านะครับแต่ว่าอย่างว่านะอายุน้อยแต่ว่าหน้าแก่
เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้ที่ได้มางานนี้ครับผม
คึกครื้นมากเลยตอนนี้มีทั้ง นายแบบศิลปินดาราเพียบเลยแล้วยังมีสินค้านี่
อันนี้คือ
ผู้สนับสนุนใจดีของเรา
ด้านนี้เลยครับผม
ค่ะ
ครับแล้วเห็นได้ออกเทปแล้วนี่เป็นยังไงครับผม
ค่ะก็ตอนนี้
ออกไง
เป็นพี่เดียหรือน้องเล่พี่เดีย
พี่เดีย
พี่เดียแล้วกัน
อายุเท่าไหร่ครับ
พี่เดียอายุ16
อ๋อครับผม
แต่พี่อาจจะหน้าเด็กกว่าเราหรือเปล่า ค่ะก็ตอนนี้ออกอัลบั้มเพลงลูกทุ่งนะคะ ออกมาได้
6 ปี
6 ปีแล้วก็เข้าวงการตอนนั้นพี่เดียอายุ9ขวบ
ตอนนั้นน้องเรอายุ5ขวบค่ะ
ค่ะก็สำหรับอัลบั้มชุดแรกในชีวิตเลยคือหนูรักป๊าป๊ามามะตอนนั้นก็ยังเล็กๆเลยอย่างนี้
อันนั้นนอนอยู่อ๋อค่ะ
แล้วหาฟังได้ที่ไหนบ้างครับผม
ค่ะก็ตอนนี้สำหรับอัลบั้มชุดแรกนี่ก็จะมีเผยแพร่กันทางโทรทัศน์ก็มีแล้วทีวีดาวเทียมแต่ว่าชุดที่ 2 ตอนนี้ก็กำลังผลิตแล้วเสร็จแล้วค่ะ MV เรียบร้อยแล้วแล้วก็ชุดที่ 3 ตอนนี้กำลังทำอยู่
ครับผม
ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับผมมีอะไรจะบอกได้เลยครับผม
ค่ะก็อยากจะฝากถึงทั้ง 3 อัลบั้มนะคะอัลบั้มชุดแรกหนูรักป๊าป้ามัมมะชุดที่ 2 สอนน้องอ่านหนังสือและชุดล่าสุดเบอร์โทรคุณพิเศษนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านแล้วก็เร็วๆนี้จะมีผลงานทางภาพยนตร์นะคะ ชื่อเรื่องศิษย์วัดนาตั้งรุ่น1ฮาโคตรนะคะ ก็เป็นหนังผีตลกก็ฝากไว้ด้วยมีพี่เดียแล้วก็น้องเรเล่นด้วยนะคะ
น้องเรไม่ได้พูดเลย
รักเลยรัก
เก่งมากเลย
รักน้องเรน้อยๆแต่ก็ขอให้รักนานๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับน้องๆครับผมโอ้โหวันนี้จี๊ดจ๊าดมากเลย แนะนำตัวหนะครับ เริ่มจากน้องคนนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชนภัสสอนแสงยิ่งยงวัฒนาชื่อเล่นชื่อน้องเปเป้ค่ะ อายุ7 ขวบ
ครับ แล้วน้องคนนี้นี่น่าคุ้นมากเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเมธาวีราอุทัศน์ชื่อเล่นชื่อน้องดีมค่ะ
น้องดีมนี่เองอ่ะแล้วน้องคนนี้ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนเรนนิตกอนุรักษ์ชื่อเล่นชื่อว่าน้องฟิลลิ่งครับ อายุ5 ขวบอยู่โรงเรียนอุดมวิทยาครับ
ครบเลยครับผมครบเลย วันนี้เป็นไงบ้างครับได้มาออกงานที่นี่สนุกไหมครับผม
สนุกค่ะชอบมากด้วยค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนชอบเดินแบบด้วย
จริงมากแล้ววันนี้เขาให้มาทำอะไรครับเนี่ย
นี่ค่ะเขาให้มาเดินแบบค่ะ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เหรอคะมีผลงานบันทึกรัก2453ฉายไปแล้วแต่ว่าจบแล้วค่ะ แล้วก็มา สิ่งคอนเฟิร์มไม่ใช่ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมต้องนึกกันนานนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผลงานของน้องเนี่ยมีหลายๆอย่างแล้วก็หลายๆแบบนะครับเอาเป็นว่าต้องหาเด่นๆมานำเสนอกันเลย
อย.15ใช้จุดกันยุง แบบกล่องค่ะแล้วก็ยาแก้ไอ
ครับผม
ละครก็คือบ้องเบลค่ะ
ดูว่านี่น้องนี่จะ
แล้วก็มิชิโกะลุยดะ มิชิโกะลุยดะ ของจตุรงค์ค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่โอ
ครับสวัสดีครับน้องๆทุกคน
นี่ก็คือพี่โอเวนแลนด์นี่เองนะครับศิลปินตัวใหม่เลยครับคนใหม่เลยของ
คนใหม่ครับ
หล่อ
หล่อสู้น้องๆไม่ได้นะครับ
เหมือนเลน
หล่อกว่าเหมือนเลนฮะ
เป็นไงครับผมวันนี้มางานที่นี่ครับผมรู้สึกเป็นไงบ้าง
เจอน้องๆน่ารักทุกคนครับ
ครับ
น้องๆเกาหลีทั้งนั้นเลย
ครับผม
ครับ
แล้วมีผลงานอะไรบ้างครับช่วงนี้
ตอนนี้มีผลงานเพลงนะครับกำลังทำเพลงที่4ที่5
ชื่อว่าเพลงอะไรครับผมพอจะบอกได้ไหม
เพลงแรกที่กำลังจะถ่ายมิวสิกตอนนี้ชื่อเพลงเจ็บแค่ตายนะฮะ
ยังไงผมก็ฝากน้องคนหนึ่งของผมด้วยนะครับ
ได้นะครับ
ให้ไปเล่น
เป็นพระเอก
คนนี้
คือตอนเด็กก็ได้เล่นเป็นตอนเด็กก็ได้แล้วพี่ตอนโตมาตัว
เฮ้ยทำไมตอนโตมาไม่หล่อเลยอ่ะ
เอ้าหล่อพี่หล่อหล่ออยู่ครับ แล้วถ้าเขาอยากจะฟังเพลงพี่นี่ต้องไปดูที่ไหนได้ไปฟังที่ไหนได้ครับ
ตอนนี้ต้องรอ
ต้องรอ
ถ่ายมิวสิกก่อนนะครับกำลังเร็วๆนี้ครับ
อ๋อมิวสิกวิดีโอใช่ไหมครับ
ครับผม
สุดท้ายนี้อยากให้พี่ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับผมอยากจะบอกอะไรบอกได้หมด
ได้เลยครับ
คนอื่นต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมโอเวแลนด์นะครับ เร็วๆนี้ทางมิวสิกวิดีโอ
ครับผม เดี๋ยว
นี่พระเอกมิวสิกนะครับพระเอกมิวสิก
ผม ครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณพี่มากเลยนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปานครับผมนี่ก็คือเจ้าแม่แห่งสุขภาพเลยนะครับผมวันนี้มางานที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ก็คนเยอะนะคะ
คนเยอะ
คนเยอะมากนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีพวกกองทัพนักข่าวสื่ออะไรต่างๆเนี่ยก็เยอะนะคะ
ครับ
ครับผม
ก็เลยเอาผลิตภัณฑ์มาเสนอนะคะ
ขายได้ไหมครับวันนี้
ก็รอให้งานเสร็จก่อน เพราะทุกคนก็มางานนะคะพอเสร็จแล้วก็จะออกมาลอง
อ๋อครับ ครับ
วันนี้น้องมาทำอะไรกันคะ
วันนี้ก็มาสัมภาษณ์พี่ปานด้วยนะครับผม
สัมภาษณ์ อ๋อ
มางานนี้ด้วยครับเหมือนกันเลยครับ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
ครับแล้ว ในฐานะนี่เป็นเจ้าแม่แห่งสุขภาพวันนี้มีสินค้าอะไรแนะนำไหมครับผมสินค้าตัวใหม่เลย
ค่ะ ก็จะมีตัว
ตัวไหนครับผม
มันก็จะมีหลายตัวนะ <laughs> นะคะ แต่ว่าตัวที่ขายดีมากก็คือจะเป็นตัวนี้
ตัวนี้
นะคะ แล้วก็จะเป็นชุดดีท็อกนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดเทอร์เบอร์สลิมก็อย่างว่าชุดลดน้ำหนักนะคะ ที่ทานอยู่นะคะแล้วก็จะ
ตัวนี้เกมเคยกิน
ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือพี่อ่านก็เคยกิน
ใช่
นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวทาหน้านะคะ ก็คือว่าหน้าเล็กเรียวกระชับนะคะ
ครับผม
ไร้ลดริ้วรอยภายใน 5 นาทีนะคะ เห็นผลรวดเร็วและไม่มีผลข้างเคียงค่ะ
คือ ใช่ครับผมจากครั้งที่แล้วนี่คือเกมนี่สิวเยอะมากแล้วกินตัวนี้ไปครับผม
ค่ะ
มันดีท็อกออกมาแล้วหายหมดเลยครับคือคุณภาพนี่ใช้ได้เลยดีเลยครับผมและราคาไม่แพงด้วย
ค่ะ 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 ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็ทานได้ตั้งแต่เด็ก อย่างน้องเนี่ย คนไหนที่หน้าเป็นสิวหรือว่าหน้าไม่เรียบหลังเป็นสิวนะคะ
ครับผม
ก็สามารถทานได้
หายหมดเลยจริงๆครับ
นะคะ สามารถทานได้รสชาติอร่อย
เคยลองแล้วครับ
นะคะ รสชาติอร่อย
ใช่ครับ
นะคะ
อ่ะ
ครีมหยดน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแม่นะคะ จะมาลองก็ได้นะคะ ลองเชิญคุณแม่มาลองดู เพราะว่าวันนี้เรานำครีมมาให้ test ฟรี
ครับผม
ค่ะให้
ให้ทดลองใช้ฟรีโอ้โห
test ฟรี ค่ะ ทาฟรีนะคะ
ครับ สุดท้ายนี้อยากให้พี่ปานพูดถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมมีอะไรอยากบอกมีอะไรอยากได้หมดเลยครับ
ว่า
พูดได้เลย
อ๋อ
มองไปที่กล้องเลยครับผม
ก็คือค่ะ ก็คือสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่อยากจะลดน้ำหนักแล้วก็ให้ได้ผลสูงสุดนะคะ ก็จะต้องลบอุปสรรคทิ้งไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็คืออุปสรรคของการลดน้ำหนักที่ไม่ได้ผลนะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการที่ว่ารับประทานเค็มเกินไปนะคะ มันก็จะบวมน้ำนะคะ 2 นอนดึก ห้ามนอนดึกนะคะ พอนอนดึกปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนพวกเลปตินกับเกรลินออกมา ก็จะทำให้เราหิวบ่อย แล้วก็ทานเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่มสักทีนะคะ
ครับ
อีกประการหนึ่งก็คือสำหรับผู้ที่ชอบทานเบเกอรี่ หรือชอบทาน ข้าว ผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารที่ ทำจากข้าวสาลีเยอะๆเนี่ยนะคะ ก็ควรจะงดสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ เพราะในนั้นมันจะมีสารกลูติน ซึ่งจะทำให้ย่อยยาก
ครับ
มันก็จะเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ
ครับ
นี่คืออุปสรรค 3 ข้อที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่ต้องการลดจะต้องลบ 3 ข้อนี้ออกไป
ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ้าว สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นไงครับผมมางานวันนี้ครับ
ดีค่ะมางานวันนี้ก็สนุกดีค่ะเพราะว่างานเป็นกันเองดีนะคะแล้วก็แขกเยอะมากค่ะ
อืม ครับ อัปเดตเรื่องผลงานหน่อยครับวันนี้
ผลงานเหรอคะ
ผลงานมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ผลงานก็จะมีที่กำลังฉายออกอากาศอยู่ตอนนี้ก็จะมีหลวงพี่มาแล้ว
ครับผม ครับผม
ค่ะแล้วก็เพิ่งจบไปก็เรื่องหออือหือนี่กำลังจะมีต่อไปอีกก็ประมาณ 2-3 เรื่องกำลังจะถ่ายที่จะปิดกล้องแล้วค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
แล้วก็อัปเดตเรื่องหัวใจครับผม
ว้ายหัวใจ
หัวใจ
หัวใจว่างเปล่าไม่มีสีค่ะ
แหมครับน้องเกมไปถามได้นะครับคนสวยแบบนี้คิดว่าหัวใจจะว่างเหรอน้อง
ไหมก็ดีค่ะมีความสุขดีเห็นเด็กๆโตขึ้นแล้วก็เห็นเด็กๆเนี่ยแบบพัฒนาขึ้นค่ะ
ครับผม
นี่ครูปุ๋ยสัมภาษณ์ครูปุ๋ยบ้าง
ครูปุ๋ยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงครับได้สอนเด็ก
ก็ดีใจอะค่ะเพราะเด็กทุกคนแบบเด็กทุกคนน่ารักมาก แล้วก็มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีความใฝ่ฝันทุกคน
ๆครับ
มีสิ่งที่ต้องการตรงนั้นนะคะก็ทำให้เรามีความรู้สึกอยากจะสอนมากขึ้น
ครับผม แล้วมางานวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าได้เจอลูกศิษย์หลาย ๆ คนที่จบไปแล้ว และได้มา present ตัวเอง ได้มาทำในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบด้วยนะน้องๆทุกคนได้แสดงออกอยากดูอยากเห็นการพัฒนาของเขาอยู่แล้วด้วย แล้ววันนี้ได้เห็นแน่นอนเลยค่ะ ดีใจมาก
ครับ
จริงๆลักษณะการทำธุรกิจแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการต่อยอดธุรกิจ แล้วก็เป็นภาษาฝรั่งเขาเรียก business alliance นะฮะ ทีนี้การทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยเราจะระดมคนที่มีความคิด ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าสามารถเอามาปรับจูนไปในทิศทางเดียวกันได้ และต่อยอดทางธุรกิจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไองานที่ทางบ้านสร้างดาวก็ดี แล้วก็ทางไทยวิชั่นทำก็ดีเนี่ยเราก็จะจับมาผนวกกัน นะจริงๆอันนี้มันก็คล้ายๆกับงานของเทคโนโลยีเหมือนกัน เพราะว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มัน convert เข้ามาหมดแล้ว นะฮะทุกอย่างจะ convert เข้ามาจะมารวมกัน แล้วอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน เพราะฉะนั้นในแง่ของซอฟต์แวร์เนี่ยผมคิดว่ามันก็ควรจะต้องทำในลักษณะเดียวกัน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นในธุรกิจบันเทิงเนี่ยก็จะต้องมีช่องทางที่จะต้องออก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
พอพูดถึงเรื่องราวของความบันเทิงแล้วแน่นอนมันเป็นรสชาติที่หอมที่ใครก็อยากจะเป็นแต่บางทีการก้าวเข้ามาแล้วเลือกใช้เส้นทางในทางที่ผิดคุณนัทมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ก็ผมคิดว่าถ้าเลือกใช้เส้นทางที่ผิดเนี่ยก็เราก็จะต้องหันหลังกลับไปดูว่ามันผิดตรงไหนนะฮะแต่ว่า ในแง่ของการ ที่เป็นศิลปินเนี่ย ผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดก็คือว่าเราเรียนรู้เรา ได้ มีโอกาสสร้างโอกาสให้ตัวเองแล้วเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีช่องทาง นะฮะที่จะนำเสนอผลงานของเราออกไป ทีนี้ การที่จะเดินทางผิดหรือไม่ผิดนี่มันก็อยู่ที่คนรอบข้างด้วย อยู่ที่ ครูอาจารย์คนที่มาอยู่ในโรงเรียนสร้างบ้านสร้างดาวเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะมีทิศทางในการดำเนินธุรกิจที่ดี เพราะฉะนั้นโอกาสผิดเนี่ยผมว่าอาจ จะน้อย
อาจจะน้อยแต่ทีนี้เนี่ยในคำว่าผิดคือหมายถึงว่าเข้ามาแล้วมีการกอบโกยหาผลประโยชน์ในเรื่องของบันเทิงแทนที่จะเข้ามาเพื่อที่จะมาปรับพฤติปฏิบัติตัวในการแนะนำ
พัฒนา
ค่ะ
อันนี้ก็จริงฮะผมคิดว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยคงจะต้องปรับตัวเองปรับความคิดใหม่
อืม
คือแทนที่เราจะมากอบโกยหรือมาแล้วสร้างธุรกิจของตัวเอง
อืม
เพื่อตัวเองเท่านั้นเนี่ยมันคงไม่ได้
อืม
คงจะต้องช่วยๆกันอย่างเช่นเนี้ยไทยวิชั่นกับไทยโปรดักชั่นเนี่ยจับมือกัน
ค่ะ อืม
นะฮะพอจับมือกันแล้วเนี่ยเราก็ เหมือนกับมาต้องแชร์ resource กันนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบหรือว่าจะมากอบโกยกันเพราะฉะนั้นแนวทางธุรกิจที่มาต่อยอดกันที่เราเรียก business alliance เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ผมคิดว่าเป็นแนวคิดใหม่
ค่ะ
ที่หลายๆคนน่าจะต้องเอาไปคิดด้วย